ทีนี้ครับหลังจากที่เราได้ทำการเปิดเครื่องเจ้า Playbook ตัวนี้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาลองดูกันว่าเจ้าตัวนี้การใช้งานต่างๆเป็นยังไงเมื่อมองเห็นแว็บแรกเลยผมจะรู้สึกทันทีเลยว่าตัวจอของเจ้า Playbook ตัวนี้ค่อนข้างจะเป็นจอที่มีคุณภาพนะครับให้สีที่ค่อนข้างจะสวยคมชัดมากเลยทีเดียวนะครับผม แต่เจ้า BlackBerry เนี่ยเนื่องจากที่ผมบอกไปแล้วครับว่าเขาไม่มีปุ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นปุ่ม Home ปุ่ม Back ที่ตัวจอเลยนะครับ แต่การใช้งานเขาจะใช้ยังไงเรามาดูกันดีกว่าสมมุติผมลอง เข้ามาที่เมนูของตัวเมนูหลักแล้วกันนะครับผมอยู่ที่เบราว์เซอร์ สมมติผมเข้าที่เบราว์เซอร์แล้วเนี่ยผมงงผมเกิดถ้าผมอยากจะ back กลับมาเนี่ยผมจะ back ลักษณะไหนการใช้งานตรงนี้หลายท่านที่ไม่เคยใช้เจ้า Playbook มาก่อนเนี่ยอาจจะยังไม่ชินในช่วงแรกนะครับก็คือในการ back นะครับเราต้องทำการแตะที่ในส่วนของตัวขอบของตัวเครื่องนะครับ แตะแล้วลากเข้านะครับผมจะเป็นการย่อของหน้าจอของเมนูลงไปนะครับทำให้เราสามารถเปลี่ยนโหมดต่างๆหรือสลับไปเล่นเมนูอื่นได้นะครับ ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับแตะและลากเข้านะครับ เท่านี้นะครับสำหรับการใช้งานอยู่เกิดเราใช้หน้าจออินเทอร์เน็ตอยู่อยากจะเปิดหน้าจออื่นแล้วก็ทำแตะด้านบนแล้วแตะเข้าครับผม เป็นในส่วนของ New Tab เปิดได้ใหม่นะครับอันนี้เป็นส่วนของวิธีการใช้งานของเจ้าฟังก์ชันของ Playbook ตัวนี้คร่าวๆนะครับผม ในส่วนของเบราว์เซอร์ของเจ้า BlackBerry Playbook ตัวนี้นะครับ ก็คือผมลองเข้าในส่วนของเบราว์เซอร์ให้ดูแล้วกันนะครับเข้ามาเสร็จก็คือจะเป็นในส่วนของ bookmark ต่างๆนะครับที่มีต่างๆกี้ผมลองเข้าที่ในส่วนของ Google นะครับผมเข้าเว็บไซต์ต่างๆที่ผมได้ลองเข้ามาดูแล้วนะฮะ ผมเชื่อมต่อด้วย Wi-Fi นะครับตอนนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นหน้าจอที่ผมได้เข้าเรียบร้อยแล้วในเบราว์เซอร์นะครับอีกครั้งที่ SiamTab ของเรานะฮะ ซึ่งในการโหลดเนี่ยก็คือค่อนข้างจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งแต่ไม่นานจนเกินไปนะครับในการใช้งานที่เป็นหน้าจอหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันที่คุ้นเคยในการย่อ หรือขยายจอนะครับก็คือ ทำออกมาได้โอเคเลยนะครับกับเจ้า Playbook ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูที่ในส่วนของ อุปกรณ์ต่างๆนะลองมองดูนะฮะ ตัวนี้นี่ที่สำคัญนะครับเขาจะรองรับในส่วนของ Flash Player ด้วยนะครับทำให้สามารถดูวิดีโอในตัวเว็บไซต์ได้เลยนะฮะ ลองเลื่อนไปดูแล้วกันนะครับตัวนี้เป็น Playbook ของหน้า SiamTab ของเราเองนะครับ ลองดูในส่วนของวิดีโอนะครับพวก Flash Player ที่รองรับอยู่นะครับ ครับผม pause play ได้อย่างสบายๆเลยนะครับในนี้นะฮะ โอเคนะครับผมให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆแล้วกันนะครับในส่วนของเบราว์เซอร์ในการใช้งานอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะครับ เช่นกันนะครับเวลาในการที่เราจะป้อนข้อมูลต่างๆนะครับก็จะป้อนข้อมูลผ่านในส่วนของคีย์บอร์ดจำลองนะครับตรงนี้นะฮะก็คือสามารถป้อนได้เลยนะครับเวลาจะเข้าใช้งานนะฮะ ตรงนี้เป็นส่วนคร่าวๆสำหรับการ review ในส่วนของการใช้งานเบราว์เซอร์ครับผมต่อไปเราไปดูในส่วนถัดไปกันครับ ต่อไปเป็นในส่วนของโหมดกล้องนะครับผมในการใช้งานสำหรับกล้องของเจ้า Playbook ตัวนี้นะครับ ทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนในส่วนของการถ่ายภาพนิ่งก่อนแล้วกันนะฮะเห็นว่าในส่วนของหน้าจอการใช้งานตอนนี้ผมอยู่ที่โหมดของการ ถ่ายภาพนิ่งนะครับผมตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมลองถ่ายภาพให้ดูนะฮะ การใช้งานการซูมหรือว่าการซูมเข้าซูมออกอยู่ที่ด้านซ้ายมือนะครับผมตรงนี้นะฮะ ซูมเข้าซูมออกนะฮะ การบันทึกภาพนะครับผมก็คือกดที่ชัตเตอร์ด้านนี้นะฮะอันนี้ผมทดลองจากกล้องตัวหลักนะครับกล้องด้านหลังนะฮะ ความละเอียดที่5ล้านพิกเซลนะครับผม ยังไงเดี๋ยวผมจะมีตัวภาพตัวนี้โชว์ให้เห็นใน review ต่างหากนะครับเป็นภาพนิ่งที่โชว์ต่างหากอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะ ทีนี้มาดูในส่วนของโหมดวิดีโอบ้างนะฮะ โหมดวิดีโอก็เช่นกันนะครับผมเมื่อบันทึกผ่านโหมดกล้องหลักนะครับผมก็คือจะมีหน้าเมนูการใช้งานตรงนี้นะฮะ เริ่มบันทึกแล้วนะครับ ผมจะลองแพนให้ดูแล้วกันนะฮะ โอเคนะครับผมนี่คือเป็นในส่วนของวิดีโอนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างภาพวิดีโอให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เราเมื่อกี้เราถ่ายภาพไปแล้วเราลองเล่นเบราว์เซอร์ไปแล้วแต่เรามาฟังเพลงกันดูบ้างนะครับผม อันนี้เป็นในส่วนของเมนูเพลงของเจ้า Playbook ตัวนี้นะครับผม ผมจะให้ลองฟังเสียงจากอันนี้ผมลองโหลดเพลงมาสัก3เพลงนะครับผม จากที่ผมบอกทุกท่านไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับว่าปุ่มคีย์ลัดต่างๆนี้นะครับสำหรับการใช้งานการเล่นเพลงนะฮะ เราสามารถเพิ่มลดระดับวอลลุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับด้านบนนะฮะ หรือจะพอสเพลงก็ได้นะครับผมหรือเพลง เสียงที่ออกมาผ่านลำโพงสเตอริโอซ้ายขวาตรงนี้นะครับซ้ายและขวานี้ให้เสียงค่อนข้างจะดังนะ
More than myself this time. Step from the road to the sea to the sky, and I do believe that we rely on. When I lay it on, come get to play it on, all my life to sacrifice. Hey, oh, this is what I
ถือว่าเป็นแท็บเล็ตอีกตัวหนึ่งนะครับที่มีขนาดเล็กนะครับแต่ถือว่าเมื่อเทียบสัดส่วนของลำโพงกับตัวเครื่องเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นแท็บเล็ตที่มีลำโพงค่อนข้างใหญ่นะครับผมให้เสียงที่ค่อนข้างดังเมื่อเทียบกับขนาดของหน้าจอของเขาเลยนะครับผม ต่อไปเราจะผ่านในส่วนของเพลงกันแล้วนะครับไปดูในส่วนถัดไปกันเลยครับผม ต่อไปนะครับผมเรามาดูในส่วนของ Apple กันบ้างนะครับผมสำหรับในส่วนของพวกแอปพลิเคชันต่างๆนะครับของเจ้า BlackBerry Playbook ตัวนี้ก็สามารถดาวน์เลือกซื้อหรือดาวน์โหลดต่างๆผ่านหน้า App World ได้เลยนะครับ ตรงนี้มีเลือกมากมายนะครับผม ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถหาซื้อแอปพลิเคชันได้อย่างง่ายดายนะครับ ผ่าน App World เลยนะฮะ ทุกท่านสังเกตเห็นได้ว่าระหว่างนี้เนี่ยผมแอบโชว์ในส่วนของ Multitasking ของเจ้า Playbook ตัวนี้ไปด้วยนะครับ นี่ถือว่าเป็นแท็บเล็ตตัวแรกเลยนะครับ ที่มี Multitasking ในตัวคือสามารถรันโปรแกรมอะไรต่างๆเนี่ยไปพร้อมๆกันได้นะครับตอนนี้ผมฟังเพลงไปด้วย เปิด App World ไปด้วยละ ผมอยากเล่นเกมเรามาดูเกมกันบ้างดีกว่า ตัวนี้ผมลองเล่นในส่วนของ Need for Speed แล้วกันนะครับ ตัวที่ผมได้มาเนี่ย ตัว Need for Speed เนี่ยจะมาเป็นคู่ตัวกับเจ้าตัว BlackBerry Playbook มาเลยนะฮะ เห็นไหมครับผมรันโปรแกรมถึง3โปรแกรมในเวลาเดียวกันนะฮะ นี่เรียกเป็น multitasking ของเจ้า Playbook ซึ่งเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับ ของตัวนี้ที่ผมอยากจะนำเสนอทุกท่านได้ลอง เห็นและอยากให้ทุกท่านได้ลองใช้งานจริงๆเลย ผมจะลองดูว่าถ้าเกิดระหว่างที่ผมเล่นเกมไปด้วยเนี่ย แล้วฟังเพลงไปด้วยเนี่ย มันจะมีการหน่วงหรืออะไรบ้างหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับผม สำหรับในส่วนของการ control ในส่วนของการเล่นเกมนะครับ ค่อนข้างจะให้การตอบสนองที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับผม ค่อนข้างจะนิ่มนวลนะครับ แล้วก็สมจริงนะฮะ ซ้ายก็ซ้ายขวาก็ขวานะครับ เป็นการทดสอบในส่วนของ เซ็นเซอร์ต่างๆของเครื่องนี้นะครับ ค่อนข้างทำงานได้โอเคเลยนะฮะ เท่าที่ผมสัมผัสเนี่ย อาการหน่วงหรืออาการกระตุกต่างๆเนี่ยไม่มีเลยนะครับผม ในการเล่นเกมตัวนี้ครับที่ผมบอกไปว่า multitasking มันทำอะไรได้ สมมติผมนี่นะครับ ผมเล่นเกมไปด้วยนะ ผมไปดูที่ Apple ไปอย่างนี้ ผมก็สามารถทำพร้อมกันได้นะครับ สมมติผม play เกมไว้ นี่ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ค่อนข้างจะโดดเด่นของเจ้า Playbook ตัวนี้เลยนะครับ Multitasking น่าสนใจนะครับผมว่า ทุกท่านที่ยังไม่เคยทดลองใช้งานแท็บเล็ตที่มีฟังก์ชันอย่างนี้เนี่ย น่าจะได้ทดลองใช้กันดูนะครับ ค่อนข้างจะมีประโยชน์นะฮะ